สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพบกับคุณป้าพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าจะ อบบอนสี ที่คุณป้าสั่ง มาคุณป้าเอฟมา3ต้นนะคะ ที่ สั่งมาเมื่อวานนี้และนี้คุณป้าก็ได้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือต้นนี้ลูกไม้เกษตรศาสตร์นะคะ และต้นนี้หนุมาน ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขาคือหนุมานชนิดไหนหนุมานชื่ออะไรรู้แต่ว่าหนุมานอย่างเดียวนะคะ ต่อมาต้นนี้ก็คือเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีที่ ลุ้นด่างนะคะ ยังไม่ด่าง เราก็ไม่รู้ว่าจะด่างหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะอบเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้ว เราจะอบแบบง่ายๆเลยนะคะ ด้วยอุปกรณ์และวัสดุที่เรามี นะคะ ก็คือ เราก็เตรียม นี่นะคะ ถุง สวมไว้ด้วย อุปกรณ์สำหรับเป็นถ้วยหรืออะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำไว้นะคะ ใส่น้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาบอนสีลงไปอบ นะคะ อันนี้ก็เราก็จะเอากระถางเก่า กระถางปลูกต้นไม้เก่า แล้วเราก็เอาถ้วยที่ไม่ได้ใช้ใส่น้ำไว้ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปอบสักประมาณ สัก2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรา อบแล้วเราค่อยมาดูว่าเขาจะสดชื่น เขาจะแข็งแรงขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้ก็คือต้นเพชรเจ็ดสีของเรานี่ ลงไปเลย ลงไปในถุงนะคะ ที่เราเตรียมน้ำไว้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะผูกปากนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ต้นนี้เราจะอบ เป็น เอา หนุมานอบ อย่างนี้ เอาลงไปเลย ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะอบไว้สัก2 อาทิตย์เนาะ สำหรับต้นสุดท้ายนี่ นะคะ ลูกไม้เกษตรศาสตร์ ก็จะอบไว้ในถุงนี้ เดี๋ยวเราก็ ผูกปากโดยใช้ยางผูกนะคะ ก่อนที่เราจะผูกปากนะคะ คุณป้าก็ได้เอาไม้ มาค้ำไว้สองข้างนะคะ เพื่อเวลาเราผูกแล้วเนี่ย ถุงมันจะได้ไม่ยุบไปโดนใบนะคะ นะคะ คุณป้าผูกปากเสร็จแล้ว ทุกคนอย่าคิดว่านี่คือขันหมากนะคะ <laughs> ไม่ใช่ขันหมาก แต่เป็น คุณป้าอบบอนสีนะคะ นะคะสำหรับตอนนี้คุณป้าก็ได้ นำบอนสีลงไปอบและมัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าจะอบไว้สัก2 อาทิตย์แล้วจะมาเปิดดูว่าเขาจะสดชื่นเขาจะ เติบโตแข็งแรง จะแทง หลอดใหม่ไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้ คุณป้าก็จะเก็บเขาไว้ในที่ร่มจะไม่ให้โดนแดดเพราะถ้าโดนแดดแล้วความร้อนที่เผาลงมาตอนที่เราอบเนี่ยจะทำให้ บอนสีของเราตายได้เราจะไว้ในที่ร่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณป้าพาเพลินก็จะขอไปก่อนนะคะ แล้วก็ อีก2 อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า บอนสีของเรานี้ จะ เจริญเติบโตแทงหลอดใหม่ใบใหม่ไหมนะคะสำหรับนี้คุณป้าพาเพลินขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าพาเพลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ